สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Rassamee Ketkarat รหัสนักศึกษา 167090125 ค่ะ วันนี้จะมาทำการบ้านครั้งที่ 3 Node Voltage ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราต้องหา KCL ของ Node A ก่อนนะคะ ซึ่งตรง Node A เนี่ย เขาก็จะไหลผ่านจากทางนี้ เข้ามา มาเจอ VA ซึ่ง VA เนี่ย มันก็จะมาเจอกับโวลต์ตรงนี้ ก็เลยจะกลายเป็น VA ลบด้วย E 1 ส่วนด้วย R 1แล้วก็บวกด้วย VA ก็จะลงมาตรงนี้ ก็จะมาเจอกับ R 2ค่ะ แต่ก็จะไม่เจอกับ VC ถึงเจอก็เป็น0อยู่ดี เพราะงั้นเราก็จะไม่เขียนเข้าไป ก็จะเป็น VA หารด้วย R 2บวกด้วย ตรงนี้ VA มาเจอกับ VB แล้วก็เจอกับ R 3ก็จะเขียนเป็นได้ VA ลบ เอ้ย ถูกแล้วค่ะ VA R 3เท่ากับ 0 เราก็จะแทนค่ากันเลยนะคะ อันนี้ VA ลบ 7.5 หาร 4 VA R 2เท่ากับ 4 บวก VA ลบ VB เท่ากับ 2 เท่ากับ 0 เราก็จะเอา 4 เข้าไปคูณค่ะ เพื่อทำให้เศษส่วนเนี่ยหายไปนะคะ ก็จะเป็น 4 VA ลบ แบบนี้ ก็จะตัด ตัด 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 ตรงนี้เหลือ 2 ก็จะคูณเข้า ก็จะเป็น VA ลบ 7.5 บวก VA บวก 2 VA ลบ 2 VB เท่ากับ 0 คิดเลขนิดหน่อย VA บวก VA แล้วก็บวก 2 VA เป็น 4 VA ลบด้วย 2 VB ลบ 7.5 ย้ายฝั่งเข้าไปก็เป็น 7.5 อันนี้คือสมการที่ 1 ค่ะ เราก็จะมาหา KCL ของโหนดที่ 2 โหนด B กันเลยนะคะ ก็หนูก็จะทำแบบนี้ไว้ หนูก็จะดูตั้งแต่ตรงนี้ไปตรงนี้ ซึ่ง 10 โวลต์เนี่ยก็จะมาเจอกับ VB ก็เลยจะเป็น VB ลบ 10 แล้วก็หารด้วย R5 ก็คือ 4 โวลต์ค่ะ จะเขียนได้ก็เขียนได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ V B ลบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกแล้ว ได้ 4 บวกด้วย อุ๊ย ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะคล้ายๆกับ VA เลยค่ะ VB เขาก็จะลงมาหา VC ซึ่ง VC เนี่ยก็เท่ากับ 0 เพราะงั้นเราก็แค่เขียนไปว่า VB แล้วพอเขามาเจอตัว resistor ตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาไปหารค่ะ ก็จะเป็น VB หาร 4 นั่นเองค่ะ VB หาร 4 ที่บวกด้วย VB ลบ VB ลบ VA ที่หารด้วย R3 หรือก็คือ 2 โอห์มนั่นเองค่ะ หารด้วย 2 เท่ากับ 0 เหมือนเดิม ตรงนี้เราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเลขข้างล่างเนี่ยเขาเหมือนกันเลย เราก็สามารถใช้ 4 เข้าไปคูณเหมือนเดิมได้ค่ะ ก็จะเป็น 4 VB ลบ 10 4 บวก 4 VB 4 บวก V บวก 4 VA เท่ากับ 0 ตัวนี้ก็จะตัดสมการเหมือนเดิมค่ะ ตัด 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 เหลือ 2 คูณเข้า คูณเข้า ก็จะเป็น VB ลบ 10 บวก VB บวก 2 VB ลบ 2 VA เท่ากับ 0 อันนี้ 10 ย้ายฝั่งมาเขียนได้เลยค่ะ ปิ๊บปิ๊บ ตรงนี้เป็นบวก เท่ากับ 10 อ่ะ อันนี้ก็คือสมการที่ 2 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแก้สมการกันนะคะ เราก็จะเขียนสมการที่ 1 เราก็จะเขียนสมการออกมาก่อนค่ะ สมการที่ 1 เราจะได้ 4 VA ลบ 2 VB เท่ากับ 7.5 สมการที่ 2 ก็ 4 V 4VB อันนี้คือคิดเลขออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้บวกกับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น 4VB ลบด้วย 2VA เท่ากับ 10 ก็คือสมการที่ 2 ค่ะ แล้วเราก็เลือกมาสักตัวนะคะ ว่าเราจะหา VA หรือ B หรือ VB ก่อน แต่ว่าหนูเลือกที่จะหา VA ก่อน เพราะงั้นเราจะต้องเอาสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 เนี่ยค่ะ ไปคูณเข้าเพื่อกำจัดค่า VB ออกไปนะคะ เราจะถึงจะได้ค่า VA เพราะฉะนั้นหนูก็จะเลือกสมการที่ 1 เนี่ย เอามาคูณ 2 ค่ะ ก็จะกลายเป็น 2 4VA ลบ 2 VB เท่ากับ 7.5 ก็จะได้ออกมาเป็น 2VA ลบ 4VB เท่ากับ 15 พอได้มาอันนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาไปบวกกับสมการที่ 2 ค่ะ เพื่อกำจัด VB เราก็จะเห็นเลยนะคะว่าตรงนี้ ตรงสมการที่ 2 เนี่ย 4VB เนี่ยเขาเป็นบวกใช่ไหมคะ พอเราเอามาลบกับ 4VB ตรงนี้เขาก็จะเท่ากับ 0 แล้วก็จะเหลือแค่ค่า VA นั่นเองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ 8VA ลบ 4VB บวก 4VB ลบด้วย 2VA เท่ากับ 15 บวก 10 ตรงนี้ก็จะหายไป แล้วก็จะเอาตรงนี้มาลบกันก็จะเหลือ 6VA เท่ากับ 25 เอาไปย้าย 6 ไปหารได้ประมาณ 4.16 พอเราได้ค่า VA มาแล้วใช่ เราก็จะแทนค่า VA กลับไปใน 2 ค่ะ กลับไปในสมการที่ 2 แล้วก็จะเขียนได้ประมาณนี้ 4VB ลบ 2 4.16 เท่ากับ 10 อันนี้ก็จะเป็น 4VB เหมือนเดิม คูณด้วยอันนี้ก็จะกลายเป็น 8.32 คูณด้วย 10 ย้ายมา ก็จะเป็น 18.32 แล้วเราก็ย้าย 4 ไปมาหาร 4 มาหารแล้วได้ประมาณ สักครู่นะคะ ได้ประมาณ 4.58 ค่ะ พอได้ค่า VA และ VB แล้วนะคะ เราก็จะเอาตรงนี้มาหาค่ากระแสไหลผ่านกันค่ะ ซึ่งค่ากระแสไหลผ่านนะคะ ถ้าเราไม่อยากกลับไปดูแล้ว เราก็สามารถใช้ตัวพวกนี้ได้เลย เพราะว่าเราต้องหาค่า VR1 ถึง VR5 ใช่ไหมคะ เราสามารถ copy ตั้งแต่ตรงนี้คือ VR1 VR2 VR3 แล้วก็ยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น VR 4เอ๊ะ ไม่ค่ะ ตรงนี้คือ VR 4ตรงนี้คือ VR 5เราสามารถ copy เลย แต่ว่าถ้าเราไม่อยาก copy ตรงนี้เราก็มาดูเหมือนเดิมก็ได้ ก็จะเป็นตรงนี้ แต่ว่าสำหรับหนูหนูก็จะดูตรงนี้เลยเพราะมันง่ายกว่า แล้วลองหามาแล้วก็จะค่าเท่ากันเลย เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ ก็จะเป็น VR 1 VR 2 VR 3 VR 4 VR 5 VR 1หนูก็จะใช้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น VA แล้วก็จะรู้แล้วก็ได้ 4.16 ลบด้วย 7.5 หารด้วย 4 ก็จะได้ค่าประมาณลบ 0.83 ค่ะ ส่วนตรงนี้มันก็จะเป็น VA หารด้วย R 2 VA ของเราก็คือ 4.16 หารค่า R 2คือ 4 ได้ประมาณ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ 4.16 หาร 4 1.04 ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหาค่า VR 3กัน ซึ่งค่า VR 3เนี่ยก็คือ V 1ลบ VB หารด้วย R 3ซึ่ง VA ค่ะ VA ของเราก็จะเท่ากับ 4.16 ลบด้วย 4.58 หารด้วย 2 VR 3เท่ากับ 2 ค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณ สักครู่นะคะ แล้วก็ได้ประมาณลบ 0.21 ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่า VR 4 VR 4ก็จะคือตรงนี้นะคะ VR 4คือตรงนี้ ส่วน VR 5คือตรงนี้ VR 4ของเราก็จะเป็นแค่ VB หารด้วย R 4เราก็จะเขียนออกมาได้เลยเป็น 4.58 หารด้วย สักครู่นะคะ ใช่ค่ะหารด้วย 4 ถูกแล้ว ตรงนี้ก็จะได้เป็น 1.145 ค่ะ โดยประมาณ 1.145 ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น VB ที่ลบด้วย 10 โวลต์หารด้วย R5 R5 คือ 4 ค่ะ ก็จะเป็น VB เท่ากับ 4.58 ลบด้วย 10 โวลต์หารด้วย 4 ก็จะได้ประมาณ ลบ 1.33 นั่นเองค่ะ ก็เราก็จะเห็นนะคะว่าเขาเป็นลบบวกลบบวกลบ ซึ่งไอตัวลบเนี่ยมันสื่อถึงว่าเขาเนี่ยเป็นกระแสเข้านะคะ ซึ่งกระแสที่ไหลเข้าจะเป็นลบ แต่กระแสที่ไหลออกจะเป็นบวกค่ะ ซึ่งกระแสที่ไหลเข้านะคะ เราก็จะมี VR1 VR3 แล้วก็ VR5 ค่ะ ส่วนกระแสไหลออกนะคะ เราก็จะมี VR2 กับ VR4 นั่นเองค่ะ ก็อันนี้คือวิธีทำทั้งหมดของการบ้านครั้งที่ 3 นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ